นิทานอีสป เรื่อง กบสองตัว ณ หนองน้ำแห่งหนึ่ง มีกบสองตัวอาศัยอยู่ใกล้ๆกัน ตัวหนึ่งอาศัยอยู่ในหนองน้ำลึก ส่วนอีกตัวอาศัยอยู่ในแอ่งน้ำตื้นใกล้ทางเกวียน วันหนึ่ง เจ้ากบในหนองน้ำลึกพูดกับเพื่อนของมันว่า ข้าว่าตรงนั้นไม่ค่อยปลอดภัยนะ เจ้าย้ายมาอยู่กับข้าน่าจะดีกว่า แต่กบอีกตัวปฏิเสธว่า ไม่เป็นไรหรอก ข้าชินกับแอ่งน้ำนี้แล้ว และอีกอย่าง ข้าไม่อยากต้องไปปรับตัวกับที่ใหม่ด้วย หลังจากนั้นไม่กี่วันต่อมา เจ้ากบที่อยู่ในหนองน้ำลึก ก็ได้รับข่าวร้ายว่าเพื่อนของมันถูกเกวียนทับตายไปเสียแล้ว นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจนำมาซึ่งสิ่งที่ดีกว่า